สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง โอ้
นอนบ่หลับ
เมียนเฮือนบ่
ยึด
ยึดแล้วก็สบายหั้นแหละ กินข้าวกับหยัง
ส้มผัก
กินแล้วก็เดินทาง ไปทางไหนมื้อนี้
ไปเลื่อยไม้อยู่หว่องเก่า
มากินเหลือมื้อวานนี่เนาะ
โอ้ย
กินน้ำก่อน
สวัสดีพี่น้อง ก้มนี่เด้อ เฮือนพ่อใหญ่น่ะ <laughs> ย่านหัวแตก
ขึ้นมาส่องเบิ่งพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ไปแล้วได้พี่น้อง ลาวบ่ได้เมา ลาวเก่งอีหลีมื้อวานนี่ แม่ใหญ่ว่าลาวเซยอยู่ว่าซั่น
นอน แล้วก็ตื่นแล้วก็ลุกได้
เออ
ลุกได้ เมื่อคืนก็นอนแต่ 7-8 โมงพุ้น
เออ เออ
ยามมื้อเช้าก็แนวผู้เฒ่าเคยลุกแต่ดึก
เออ
แล้วก็ลุกแต่ดึกก็พาหลานเขยไปส่งเคียงส่งเตา ไอ้หวานไปส่งกับผัวมัน เตาพวกเคียงพวกหยังก็เลยส่งว่า อันนี้ลาวลุยไปที่สว่างเดี๋ยวนี้
ก็ซาเล้งไป
ไปส่งอันหยังก็ถังอันนี้เด้ ถังแช่ ของพ่อเอนะ ถังแช่นะเพิ่นเอามา
ถังแช่น้ำแข็ง
มาพ่อเอแก่ เมือพ่อใหญ่เอาเมือว่ะ <coughs>
น้ำก็เหลืออยู่นี่ น้ำขวดน้อยก็เหลือว่ะ
เหลือบ่ได้โฮมใส่กันเลย
ได้กินนะ
เอากันถังใหญ่น่ะ เขาบ่ได้มาส่งเหิงแล้ว พ่อใหญ่ก็เราสิเอาน้ำตัวนี้ฮะ เบิ่งก็ อ้าว น้ำกินเบิดแล้วอะ มาส่งเหิง อิ่มเลย แม่ใหญ่สิเขาบูชาโง่มาไปเห็นแต่มุ้งบัดเนี่ย แม่มาผู้ไปยืนคงย่องทางหลัง
น้องเขยกับน้องสาวเฮ็ดกินอยู่ตารางพุ้นพี่น้อง ล้างถ้วยล้างบ่วง ปองแปงปองแปงอยู่ ลุกแต่เช้าพุ้นบ่ เช้าผัวเมียเจ้าเพิ่น
5 โมงครึ่ง จำเขาเคยลุกกันแล้ว แล้วก็ยินข่าวแต่ว่าคือว่าเขาสิไปทำงานบ่
เขาจะไปทำงานอยู่ไส
งานเวียง
เออ
ของพ่อเฒ่ารองนี่บัดลาวสิเมือแล้วก็เว้านำพ่อใหญ่ว่า ผู้เฒ่าเอ้ย ว่าให้เขาไปทำการทำงานเด้อ แล้วว่าเขาได้งานแล้วนะ
โอ้
ได้แล้ว งานทั้งผัวทั้งเมียเขา เออ ก็บ่ได้ว่าแล้วว่าเนาะ วิด 3 คืนนี่ลูกเต้าอยากไปก็เขา เห็นบ่
โอ้ ปิด 3 คืนนี่เขาก็ไปแล้วเนาะ ไป ยังอีกนอนอีกมื้อแลงก็แลงมื้ออื่น
เพราะว่าเขาได้แปลนแบบว่าไปสมัครงานเขาไว้แล้วเขาหางานได้แล้วเขาย้านมันเหิงแบบนี้นะ ย้านเหิงเขาก็ไป
งานหยังอันนั้น
เออ แต่ลงนายังเหิงอยู่นาง
ลงยังเหิงหั้นแหล้ว ยัง
3 เดือนพู้นแหล้วแม่ว่า
งานอีหยังที่เพิ่นสิพากันไปเฮ็ดนะ
ฮะ
งานหยังที่เพิ่นสิพากันไปเฮ็ด
จัก แม่ก็ทันได้ถามมันได้ แต่ว่าเฮาสิไปทำงาน ว่า <coughs> ก็ไป ทีนี้หาเดือน 6 ก็บ่ได้มีหยังเฮ็ดดอกเฮือนเฮาน่ะ ก็ว่างอยู่ช่วง
มื้อแลงคันว่าพื้นเดือน 6 เขาได้เงินก็เขาฝากมาจ้างเอาก็ได้ มันสิยากหยัง
เออ คันเขา
คันบ่อยากลงมา เออ คันได้งานดี
พวกแม่ก็สิหว่าน นาให้ใหญ่เด้ นามันเรื่องน้ำเนาะ เฮาหว่านแต่เดือน 6 เฮาก็ดำไฮ่น้อยก็บ่ปานใดดอก สามสี่คนทั้งสิกา <coughs> นี่บ่นับ <coughs> นับเขาเฮ็ดหยัง ยามนับหน้าบ่เห็นหน้ามันไปหา
ตาม
ยามแลงเห็นอยู่เฮือน
ตามพะโลไปพะโลมันบ่
เออนะ ว่าจังได๋
สิพากันไปเฮ็ดงาน
ตามเพลงมัน
จบ 3 คืนแล้วสิพากันไปเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์พี่น้อง ได้งานแล้ว
ยายแปรลาวได้อิหยังไปให้ผัวลาวกินบ่หวาน แม่ก็บ่ได้เบิ่ง คนหลาย บ่ได้เบิ่ง
เฮาก็บ่ได้เห็นว่าลาวเอาหยังเมือได้แม่ คันบ่ลาว
บ่ ย้านว่ามีแนวกินก็เอาเมือให้ลาวแหน่ ลุงเงียงหั้นนะ
บ่เห็น เฮาลงมาก่อนลาว ลาวเมือนำหลัง เขายายแปรน่ะ คันบ่ถามลาวเด้อ
เออ บ่ได้ห่วงอ้ายเจ้าของนำหลังไว้ อ้าว เฮาก็เวียกเฮาเนาะ เฮ็ดได้ซั่นน่ะเนาะ เฮาก็ไปลงไป ถามยายแปรเมือแล้ว อีหวานว่า เมือแล้วยาย
เจ้าผัดบ่ให้พ่อใหญ่โทร โทรแล้วก็เว้านำลาว นำพ่อใหญ่เงียงนะ บอกลาวให้ลาวมานะ บ่ได้ไปหากะเด้
จักเหลือบ่เหลือแม่ก็บ่ฮู้จัก อาหารมากิน บัดมาเบิ่งแล้วก็เหลืออยู่ถ้วยหนึ่ง ลาบปลาเหลือน่ะ กับไส้หมูหั่นหน่อยหนึ่ง เขาสิปิ้งเดี๋ยวนี้ฮะ พ่อนางหวานเฮ็ดให้พ่อใหญ่กินเด้อลูกเอ้ยว่า จักหน่อยพ่อใหญ่ก็มา แม่ว่า ส่งกะทิก่อน สาธุแล้ว มันพออยู่พอกินนะลูก ย่านจะบ่พอกินนั่นแหละ แต่ว่าข้าวน่ะเพิ่นเหลือหลายเฮ้ย ข้าวนึ่งน่ะ
เหลือแล้วข้าว
หลาย เฮาก็อุ่นข้าวเย็นเอานี่ ยังเหลืออีก มื้อแลงก็อุ่นอีก <coughs> หนาวน่ะ หมอกมันย้อยปอกแปกปอกแปกอยู่นี่ น้ำหมอกบ้านเฮาหมอกเบิดที่ หวานว่าอีแม่บ้านเฮานี่หนาวกว่าทางพุ้น
บ่ลอย มึงสิไปเฮ็ดงานอยู่ไสเกาะ อยู่เวียงบ่ลอย
ช่วยสิไปเฮ็ดงานไส
งานอีหยังล่ะ
งานร้านอาหารกับขับรถสิบล้อ
เออ ผัวมึงขับรถเป็นนี่เนาะ
มึงสิเฮ็ดงานไสเกาะ
ร้านอาหาร
เวียง
มันน่ะสิไปเฮ็ดงานร้านอาหารมันน่ะ ผัวมันน่ะสิไปขับรถ
อ้าว บ่ได้อยู่นำกันซะบ่
คนละบ่อนบ่ลอย
คนละบ่อนซุ ฮะ
นำกัน
เออ
คันบ่ขับรถสิบล้อก็มีแต่ขนส่ง
อยู่นำกันหั้นแหละ ไผสิไปแยกผัวเมียเนาะ
เดือนเท่าใดลอยเขาเจ้าให้นะ
ร้านอาหารน่ะ เดือน 5 ล้าน
โอ้
ขับรถมันแพง
สองผัวเมียบ่ลอย 5 ล้าน หรือว่าคนเดียว
ผัวมึงหั้น 5 ล้าน
อันนี้บ่ฮู้ว่าเขาสิไปผักหรือบ่
เอาไว้ส้มผัก
แต่สำหรับเงินเดือนมันผู้เดียว 5 ล้าน เกือบหมื่นเด้อ
ผักเอาไว้ซะ ผักลวกหั่นก็เอาไว้ซะ
ถือว่าพอเฮ็ดเด้อนี่เด้อ
เออ นั่นแหละ
พอเฮ็ดเกือบหมื่นนี่ไง
เขาไปจองเอามดแดง
เออ สะพอได้ยินปู่ว่า ว่านี่พ่อใหญ่เฮานี่ว่า พ่อเฒ่าดองเอ้ย อัน ให้เขาไปเฮ็ดงานเด้อ ลาวว่าแนวนี้นะ เอา
ปิด 3 คืนบ่ลอยไป
บ่ได้คืน
ตอนแรกก็ว่าอัน ว่าสิไป ตอนแรกว่าให้เมียว่าสิไปขับรถต่อ
3 คืนก็ไป ได้งานแล้วก็ดีแล้วเนาะ
ทางไปนี่แหละ
อยู่ซื่อบ่มีงานเฮ็ด ไคกว่าเฮาบ่มีงานเฮ็ด
แม่นนั่นแหละ
คันว่างานได้ดี บ่ได้เฮ็ดนากะบ่เฮ็ดเนาะ พ่อกับงานเอาขนาดใหญ่นะ แม่ว่า
โตที่เฮ็ดกะคันได้เงินกะฝากเงินลงมาลาวจ้างเอานางเอ้ย คันว่างานมันดีนั่น คันว่ามันพอเฮ็ดนั่น เงินมาให้จ้างเอาก็ได้ มันก็บ่ยากดอก จ้างก็ดำมื้อเนาะ ก็จ้างคนมาไถซอยลาว 4-5 พันก็ได้แล้วนาง เฮ็ดนานะ จ้างเขานะ ก็เบิดแหละ คันเฮาหว่านเอาครึ่งหนึ่ง คันว่างานดี งานบ่ดีก็พากันลงมาเฮ็ดนำลาวคือเก่า
งานแบบนี้คันมันมีประจำตลอดเลย พ้นเนาะ เฮาก็ได้เงินตลอด
แม่นแหละ
เออ ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง
โอ้ 5 ล้าน มันก็กว่าอยู่แถวบ้านหั้นแหละพี่น้องเอ้ย 5 ล้านนี่เกือบเป็นเงินบาทก็เกือบจะฮอดหมื่น
คือพ่อน้ำมันก็ช่วยพ่อแม่เขา สมมุติว่าปีหน้าส่งมาหาได้ เขาก็อยากแต่งมาแล้วก็มีนะ มันก็ช่วยพ่อแม่เนาะ ผัวน้ำหวานนั่น หาเงินช่วยเขาก็ดี
หานำกันนั่นแหละ บาดสุดท้ายก็เงินน้องแต่งน้องคือเก่าแหละ หานำกันแล้วก็เก็บนำกันนั่นแหละ
เออ ซุมื้อนี้มันนั่นดอก
นั่นดอกแม่ใหญ่ คู่มื้อนี่นะ
หยังดอก
เก็บนำกันแต่งนำกันคือเก่านั่นแหล้ว
น้องแต่งน้อง
เงินน้องแต่งน้องแหละ มันบอกผัวมัน
แซ่บ
คันมันเฮ็ด มันก็สิเป็นเวียกอยู่อีหวานนะ คันมันเฮ็ดนะมันก็สิเป็นเวียกอยู่ นั่นนี่เห็นบ่
เป็นคนอยู่
เออ เฮาถามผัวมันเมื่อวานนี่ ถามว่าเมือพุ้นนั้นมันลุกนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่บ่ มันว่าลุก มีแต่เพิ่นนั่นแหละเฮ็ดนึ่งข้าวนึ่งน้ำ ล้างถ้วยล้างบ่วง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ผัวมันว่าได มีแต่เพิ่น จักแลคันมาพี้สิเป็นคนละคน มันว่า
แม่นแหละ
มาพี้มานอน
ผัวดังไฟ เมียนึ่งข้าว ล้างถ้วยล้างชามเฮ็ดกับข้าวซอยกัน พ่อใหญ่เราเคยลุกแต่ดึกอยู่แหละ พ่อใหญ่
ก็มันเฮ็ด
เคยตื่น เคยตื่นเลยตื่น
มันเฮ็ดมันก็สิฮู้จักความอยู่ มันก็ใหญ่เลย
จักกันแล้ว ลูกและผัวก็เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่ง คนเฮามันสิคือเก่า เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปนำลูกนำผัวแล้วเนาะ
มันเมืออยู่พุ้นมันก็สิรู้จักความซะ ผัวมันเว้าว่ามีแต่มันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ไค
ผัวมันบ่เฮ็ด
มันนี่
เออ
เออ ผัวมันเว้า เฮาถามผัวมันวานนี่
ก็แม่นนั่นแหละ มันเคยเฮ็ดอีนี่
นอกจากฉันบ่อยากเฮ็ดเอง มันขี้คร้านแล้วมันก็บ่เป็น
แม่นบ่แบบ
เออ
นอกจากขี้คร้านบ่เฮ็ด ก็ซุยแล้วว่า อันผัวมึงว่ามีอยู่พุ้นก็มีแต่มึงเฮ็ดกับข้าวให้ย่ากินเนาะ
คาบแลงและคาบเช้า
คาบเช้าบ่ได้ซั่นผัวมึงบ่ ผัวก็ให้ผัวเนาะ อ้าว เป็นหยังเด้อลูก เอาไว้ให้แม่แน่ บ่ทันได้ปัดแต่เมื่อวานนี้เอ้ย แม่ก็สาธุ ไข้ไปไข้ไปซะซื่อ
มีแฮงแน่แล้วบ่เจ้าก็เด้ มีแฮงแน่แล้วบ่
ไข้ไปแต่ละมื้อ มื้อหนึ่งก็ไข้ขึ้นไปส่ำหนึ่ง มื้อหนึ่งก็ไข้ขึ้นไปส่ำหนึ่ง หากแต่ว่าอันนี้ยังบ่ทันหาย แต่ตัวนี้หม่องมันเจ็บนี่ยังหุ่มๆอยู่ นี่ เจ็บคือมันเป็นบาดเป็นแผลเนี่ย ความมันเจ็บนั่นนะ หากแต่มันบ่ได้บาด มันหากเจ็บทางใน เจ็บแล้วมันก็หุ้มฮอดหน้าเอิก แล้วก็ยามมื้อแลงมันสิหายใจได้ ติดในคอนี่แหวกแอดอยู่แม่นะ เช้าก็เจ็บ เมื่อคืนนี้พอแล้วบ่ได้เป่าแล้วว่า เอากินเบียร์ล่ะ
ลาวกินเบียร์ ลาวเมา ลาวเป่าบ่ได้
แล่นเป่า มันก็เบาลงเรื่อยๆ เบา ความเมื่อยก็ไคแน่ ปัดกวาดนำมื้อนี้เดิ่นบ้านนี่ก็ได้แน่แล้ว แต่กี้น่ะเมื่อยแฮง นั่งล้างจอกในเทิงนี่ยังเมื่อย เอาคิดเบิ่ง ความเมื่อย โตเบิ่งแม่ก็เป็นได้ไข้กว่าเก่าอยู่บ่ หาเขากินข้าวได้แน่สองมื้อ
ออกเดินทางแล้วทางนั้น ติดรถแล้ว
ไปแล้วบ่
ได้ติดรถ
ไปยามข่อย <laughs> เขาบ่ได้ยากไปอีกอันนั้นก็ดี กินมันก็กิน ปัดเทือนก่อน
ปัดโลดแม่ ดีแล้วนะ ลาวได้เงินมาให้ใช้นะแม่เอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะ ลาวดีเลย
ดีหลาย พอได้ใช้ลูกใช้หลาน ก็เบาไปนำเนาะ
แม่นแล้ว
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็เบาไปนำ <coughs> ผัวมันเป็น แนมเบิ่งเป็นคนผู้ใหญ่เนาะ
นะ
ผัวมันน่ะ
24 ปีเลย ก็จนสิ
แม่น เป็นตากุมลูกกุมเมียนะแม่ว่า แม่นผัวมันน่ะ มันเฮ็ดกับข้าวบ่เฮ็ดแม่ตารางเดี๋ยวนี้
ไปแล้วบ่
นี่ก็เอามาแจก ไอ้ก็แจกคือกัน
อีห่างคู่ใจไปแล้วพี่น้อง ลูกชายพ่อใหญ่ผายตอดๆ ไปแล้ว
โอ้ย สิเอาไม้มา มัดใส่ไม้ใช่บัดนี้ แนวถูอันบ้านนี่มันหัก <laughs> หักก็สิเหลือบ่ แม่มาอยู่ 3 ปีแล้ว
3 ปีแล้วเนาะแม่ใหญ่
3 ปีแล้ว ไม้อันนี้ก็ตั้งแต่ซื้อมาแต่มาอยู่ใหม่ๆ มันก็หัก 3 ปี คือจะว่าบ่เฮิงปานใดบ่เฮ้ย เฮิงได้แม่นี่ สำหรับแม่
เฮิงบ่แม่ใหญ่เจ้า
เฮิงแล้วอะ
เฮาว่าบ่เฮิงปานใด ธรรมดา
ธรรมดา เฮิงแหละ
ผู้จากบ้านมาก็ว่าเฮิง แล้วผู้อยู่กับบ้านก็ว่าคราวเดียว
ไป ลงตาราง
ไป
มาเบิ่งเขาเฮ็ดกินนะ